สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโบจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ที่โบได้ผ่านกระบวนการของการทำ icsi หรือที่เรียกว่าเด็กหลอดแก้วนะคะ ในวัย 40 ปี ซึ่งตอนนี้โบก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ โบตั้งครรภ์ได้ 5 เดือนแล้วค่ะ ในปัจจุบันนะคะ วิธีการรักษาเกี่ยวกับภาวะการมีบุตรยากเนี่ยก็มีหลายอย่าง ตอนแรกที่เราไปหาคุณหมอนะคะ คือเราคิดว่าจะทำเป็นแค่ IUI นะคะ IUI ก็คือว่าคุณหมอจะคัดเอาตัวอสุจิที่แข็งแรงของคุณสามีนะคะ มาฉีดเข้ามาในโพรงมดลูกของเราในช่วงเวลาไข่ตก เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่าพอท้ายที่สุดนะคะก็คือ คุณหมอบอกว่าตัวโบเองอายุ 40 ปีแล้วนะคะ ส่วนคุณสามีเนี่ย 41 แล้ว ซึ่งเราก็แต่งงานกันมา 4-5 ปีแล้วก็ยังไม่มีลูกเนี่ยนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำเลยว่าไม่ควรจะเสียเวลาต่อไปอีกนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยทำเป็น icsi เลยหรือที่เรียกว่าเด็กหลอดแก้วนะคะ ก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของการทำ IVF กับ icsi เนี่ยก็เป็นการทำเด็กหลอดแก้วเหมือนๆกันนะคะ มีขั้นตอนคล้ายๆกันก็คือว่าจะเป็นการคัดไข่ใบที่สมบูรณ์ของฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็คัดกรองอสุจิตัวที่แข็งแรงของฝ่ายชายเนี่ยให้มาผสมกันเกิดการปฏิสนธิในห้องปฏิบัติการนะคะ ก่อนที่จะนำกลับมา วางตัวอ่อนเข้ามาในโพรงมดลูกเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ต่อไป แต่ว่า icsi เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือว่าไข่ใบที่สมบูรณ์มาเจอกับอสุจิตัวที่แข็งแรงเนี่ย คุณหมอจะใช้วิธีการเอาเข็มเจาะเข้าไปในเนื้อไข่เพื่อนำเอาอสุจิเนี่ยเข้าไปปฏิสนธิกับไข่โดยตรงเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มทำ icsi ได้นะคะ คุณหมอก็จะนัดให้เราไปตรวจสุขภาพโดยการเจาะเลือดนะคะ ซึ่งจะต้องไปในวันที่ 2 ของการมีรอบเดือนนะคะ นอกจากเจาะเลือดแล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจภายในโดยการอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดนะคะ เพื่อดูเกี่ยวกับก้อนเนื้อมะเร็งปากมดลูกอะไรต่างๆนะคะ ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็คือจะมีการตรวจอสุจิด้วย ผ่านขั้นตอนตรงนี้มานะคะ ของโบกับสามีก็คือสามารถที่จะทำได้เลย ก็มาเข้าสู่กระบวนการแรกนะคะ การกระตุ้นไข่ การกระตุ้นไข่นะคะ เป็นการบำรุงเพื่อให้ในรอบเดือนนั้นเนี่ยเราได้ไข่ครั้งละหลายๆใบ แล้วก็เป็นไข่ใบที่สมบูรณ์โดยวิธีการก็คือคุณหมอก็จะให้ยากินแล้วก็ยาฉีดนะคะ ยาฉีดที่ให้มานะคะ จะเป็นเข็มฉีดยาลักษณะคล้ายๆปากกา ซึ่งคุณพยาบาลเขาก็จะสอนวิธีการฉีดนะคะ ฉีดโดยการ ต่ำลงไปกว่าสะดือประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็เยื้องไปทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ ฉีดสลับกันไปเข็มที่ 1 ฉีดด้านซ้าย เข็มที่ 2 ก็ฉีดด้านขวา เข็มที่ 3 ก็ฉีดด้านซ้ายสลับกันไปแบบนี้ ซึ่งตอนแรกก็กลัวนะคะ เพราะว่าโบก็เป็นคนที่กลัวเข็มฉีดยาเหมือนกัน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ทำได้นะคะ เข็มฉีดยาเนี่ยมีลักษณะเล็กแล้วก็สั้นกว่าเข็มโดยทั่วๆไปมากนะคะ ก็คือจะยาวแค่สักประมาณเซนกว่าๆ เวลาฉีดนะคะ ก็คือจะบีบเนื้อบริเวณพุงขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้มเข็มเข้าไปตรงๆมือนิ่งๆ ก็คือพอผ่านเข็มที่1นะคะ พอเข็มต่อๆไปก็สามารถที่จะฉีดเองได้ อันนี้ก็คือ ไม่อยากให้กลัวกันไปก่อนนะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วทุกคนก็คือทำได้นะคะ มันไม่ได้เจ็บจนถึงขั้นว่าเราทนไม่ได้นะคะ เจ็บน้อยกว่าเวลาไปฉีดวัคซีนโดยทั่วๆไปนะคะ ของโบนะคะ โดนฉีดไปทั้งหมด 11 เข็ม ในระยะเวลา 7 วัน ซึ่งก็หมายความว่าบางวันโบก็โดนฉีด 2 เข็ม บางวันก็ฉีดเข็มเดียว และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่จะไปเก็บไข่นะคะ ก่อนเก็บไข่นะคะ จะรู้สึกหน่วงๆที่ท้องน้อย คือท้องน้อยเรามันจะตุงๆเต็มไปด้วยไข่ที่ได้รับการบำรุงมานะคะ คุณหมอก็นัดไปแต่เช้าเลยนะคะ ก็คือโบไปถึงที่คลินิก 8 โมงเช้า เชื่อไหมคะ 9 โมงก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระบวนการเก็บไข่เนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะคะ ก็ไปถึงก็ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเปลี่ยนเป็นชุดคนไข้นะคะ แล้วก็ไปนอนบนเตียงขึ้นขาหยั่ง ก็ต้องใส่ออกซิเจนด้วย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามา วางยาสลบผ่านทางเส้นเลือดตรงหลังมือเนี่ยนะคะ แป๊บเดียวก็สลบสลาย แป๊บเดียว ก็มีคนมาปลุกบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือว่าไวมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 30 นาทีอะค่ะ แต่ว่า เราก็ยังนอนพักอยู่ตรงนั้นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะกลับบ้านได้นะคะ กลับมาบ้านก็มารอลุ้นนะคะว่าไข่ที่เก็บออกมาเนี่ยก็คือจะได้ทั้งหมดกี่ฟองอ๋อในวันเดียวกันนะคะ ในวันที่เก็บไข่นะคะ ก็จะเก็บอสุจิของคุณสามีด้วย แล้วก็นักวิทย์เขาก็จะเอาอสุจิกับไข่ที่เก็บได้ของเราเนี่ยนะคะ ไปทำการผสมปฏิสนธิกันเลยในวันนั้น พอกลับมาบ้านนะคะ เราก็มารอลุ้นว่าไข่เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ใบ แล้วก็มีการปฏิสนธิใช้ได้ทั้งหมดกี่ตัวอ่อนนะคะ สรุปนะคะของโบเก็บไข่มาได้ทั้งหมด 19 ใบค่ะ แต่ว่าเป็นไข่ใบที่ใช้ได้เนี่ย 17 ใบ แล้วก็ไปผสมจนกลายเป็นตัวอ่อนเนี่ยทั้งหมด 15 ใบ จาก 15 ใบนะคะ ก็จะมีตัวอ่อนที่หยุดการแบ่งเซลล์ไปก็คือตายไปเนี่ยนะคะ เรื่อยๆในแต่ละวันจนกระทั่งถึง Day 5 Day 5 ก็คือตัวอ่อนในระยะ blastocyst ที่จะสามารถนำมาวางตัวอ่อนได้เนี่ยนะคะ สรุปว่าเหลืออยู่ทั้งหมด 8 ตัวอ่อนจาก 15 ตัวอ่อนนะคะ ใน 8 ตัวอ่อนนี้เราสามารถที่จะนำไปตรวจโครโมโซมนะคะ เพื่อคัดกรองในเรื่องของเด็กดาวน์ซินโดรมเด็กปัญญาอ่อน เพราะว่าโบมีอายุ 40 ปีแล้วนะคะ เราก็จะมีข้อกังวลในส่วนนี้ค่อนข้างมาก ยังไงก็ตามนะคะ การตรวจคัดกรองโครโมโซมก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็โดยค่าเฉลี่ยผู้หญิงที่อายุประมาณวัยโบเนี่ยนะคะ คือตรวจ 4 ตัวอ่อนเนี่ยจะผ่านคัดกรองแค่ 1 ตัวอ่อน ก็เลยต้องตัดสินใจดูนะคะว่าจะยังไงดี แล้วก็สรุปว่าของโบเนี่ยส่งตรวจไปทั้งหมด 5 ตัวอ่อนนะคะ โดยเราคัดเอาตัวอ่อนที่เกรดสวยที่สุด 5 อันดับแรกนะคะ ส่งตรวจ แล้วก็สรุปผลออกมานะคะ ก็คือโบผ่านทั้งหมด 3 ตัวอ่อน ซึ่งก็ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกินความคาดหวังของเรามากๆนะคะ การที่เราได้มา 3 ตัวอ่อนเนี่ยก็คือมันก็ทำให้ตอนนั้นเรารู้สึกเบาใจค่ะว่าอย่างน้อยเราจะมีโอกาสที่จะได้วางตัวอ่อนถึง 3 ครั้ง ซึ่งขั้นตอนต่อไปที่จะวางตัวอ่อนเนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็จะต้องดูสุขภาพของเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูความพร้อมของผนังมดลูกด้วยว่าโอเคไหมที่จะวางตัวอ่อนในรอบเดือนต่อไปนะคะ ก็คือระยะเวลาตั้งแต่ตอนกระตุ้นไข่จนกระทั่งถึงวันที่จะได้วางตัวอ่อนจริงๆเนี่ยนะคะ กินระยะเวลาค่อนข้างหลายเดือนเลยค่ะ ครั้งแรกโบไปปรึกษาคุณหมอตอนปลายเดือนมกราคม ได้วางตัวอ่อนครั้งที่ 1 เลยนะคะ ในวันที่ 30 พฤษภาคมนะก็ กุมภามีนาเมษาพฤษภาทั้งหมด 4 เดือนนะคะ ในกระบวนการกระตุ้นไข่จนมาถึงวันที่จะวางตัวอ่อนนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่า จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงตอนที่จะวางตัวอ่อนจะเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ของโบเนี่ยคือตอนจะวางตัวอ่อนเนี่ยจู่ๆก็เจออุปสรรคเรื่องติ่งเนื้อโผล่ขึ้นมาในโพรงมดลูกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังในคลิปต่อๆไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่อยากมีลูกนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วย ฝากทุกๆคนกดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ อย่าลืมคลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย